สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็จะแกงเห็ดเกาลัดของเรานะคะทุกคน ก็แม้หาตะไคร้ไม่เจอเลยตะไคร้หมดกินค่ะทุกคน และเมื่อวานนี้ก็ไปร้านไทยก็ว่าจะเอาตะไคร้ก็ไม่เอาสุดท้ายไม่มีตะไคร้กินค่ะทุกคน ก็เลยได้ไปค้น ค้นในช่องฟิตแล้วก็อยู่ในไอใบ ใบมะกรูดนี่เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เอฟ ซี ก็เลยต้อง มาแกงแค่นี้ค่ะนี่คือเครื่องของพี่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะมีกระเทียมด้วยเนาะนี่ นี่ค่ะก็จะมีกระเทียมเอากระเทียมมาเพิ่มแล้วก็เกลือแล้วก็เห็ดเกาลัดก็อยู่นี่นะคะนี่ เกาลัดก็อยู่ในช่องแข็งอยู่ นะ เอฟ ซี นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้องตำเครื่องก่อนนะ เอฟ ซี นี่เห็ดเกาลัดนี่ใหญ่อย่างใหญ่เลยนะ เอฟ ซี นี่ นี่ แต่ว่าจะต้องผ่าให้มันเป็นชิ้นเล็กหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่านี่มันชิ้นใหญ่มากนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวพี่จะต้องมาตำเครื่องก่อนนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็จะตำเครื่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอา ไอ้กระเทียมด้วยนะ บ้านเรามันขาดกระเทียมไม่ได้นะ เอฟ ซี มันต้องใช้หัวกระเทียมด้วยเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่กระเทียมเดี๋ยวพี่ก็จะตำเครื่อง ก่อนนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะได้แกงกินตอนกลางวันนี้เนาะเพราะได้ผักชะอมมาเมื่อวานนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ก็เลยจะ รีบแกงซะหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่าอยากกินเห็ดเกาลัด นี่อยากกินแกงเปิดเห็ดเกาลัดค่ะทุกคนโอ้ยพูดถึงแกงเปิดแล้วพี่ก็ต้องเอา เอาข้าวมาแช่ก่อนค่ะทุกคนต้องโอ้ยหรือว่าไม่ต้องใส่เพราะเห็ดเกาลัดมัน มันมีน้ำไอ้นี่อยู่แล้วเนาะแต่ก็ใส่เหอะเนาะเพื่อมันจะได้นัวนะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่จะไปเอาข้าวเหนียวมาใส่แช่น้ำนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอฟ ซี มันจะได้นัวนัวเนาะมันต้องเอาให้ครบสูตรนะมันถึงจะนัวค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ขอตำเครื่องก่อนนะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็ปั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี และงานนี้พี่ไม่ได้ใช้ ไอ้ปลาร้านะคะทุกคน เพราะว่ากะปิพี่นะเยอะแยะมากมายเนาะเพื่อนเขาก็เอากะปิมาให้เนาะ เยอะแยะมากมายพี่ก็เลยใช้กะปิแทนค่ะทุกคน แล้วก็พี่ก็จะเอาผงนัวใส่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะเพราะว่าถึงเวลาเราไอ้ ต้มเนาะก็จะได้ใส่ผงนัวไปเลยแล้วก็ชิมไปเลยเนาะจะได้ไม่ต้อง เอ่อยุ่งยากใส่ผงนัวอีกนะคะทุกคนนี่พี่ก็ใส่ผงนัวประมาณนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะดีไม่ดีก็อาจจะเติมอีกนะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่กินผงนัวจัดมาก <laughs> <laughs> นี่ค่ะก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งและนี่ก็เห็ดของเรานะคะ เอฟ ซี นี่เห็ดเกาลัดของเราเห็นไหม เอฟ ซี นี่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยเห็นไหม เอฟ ซี นี่ โอ้โหต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยพี่จะเอาไว้ทั้งต้นอย่างนี้เลยค่ะเราจะได้เคี้ยวได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเห็ดเกาลัดนี่มันลื่นนะ เอฟ ซี หรือว่าเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งหวานนี่มันลื่นมากนะ เอฟ ซี แต่ว่าทางนี้เขาถ้าเป็นดอกดำๆอย่างนี้เขาก็จะเรียกเกาลัดนะ เอฟ ซี ไม่ใช่เห็ดผึ้งเนาะเห็ดผึ้งมันจะออกมันมันก็เห็ดผึ้งนั่นแหละตระกูลมันนั่นแหละแต่ว่ามันมันมีหลายอย่างเนาะพี่ก็เรียกตามเขานะ เอฟ ซี พี่ก็ไม่เคยได้รู้จักมาก่อนหรอกพี่ก็เพิ่งมารู้จักปีนี้แหละเนาะพี่ก็มาอยู่เดนมาร์กได้เท่าไหร่อะสิบห้าปีแล้วเนาะสิบห้าสิบหกปีแล้วพี่ยังไม่เคยรู้เลยว่าเห็ดพวกนี้เขากินได้นะ เอฟ ซี ก็เพิ่งมารู้ปีนี้แหละเนาะพี่ก็เลยได้เก็บออกมาและต้มและพี่ก็ชิมโอ้โหมันหวานค่ะทุกคน หวานมากพี่ก็เลยเออต้องเก็บเอามากินมั่งละเพราะแถวบ้านเรามันมีเยอะแยะค่ะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครกินนะแถวบ้านพี่อ่ะมันเต็มป่าเลยนะ เอฟ ซี แล้วก็ตอนแรกที่ไปกับเพื่อนน่ะที่ใครได้ดูคลิป short ของพี่น่ะเด็กๆเก็บเอามาเล่นกองทิ้งเต็มเลยอ่ะแต่เราไม่เอาเพราะว่าตัวทากเนาะเราไปตอนกลางคืนแล้วค่ะทุกคนและตัวทากมันออกมากินแล้วเราก็เลยขี้เดียดค่ะขี้เดียดที่ว่าตัวทากมัน มัน เล่นจนวนแล้วเนาะมันก็เพราะว่ามันแข็งนะคะเห็ดเกาลัดนะทุกคน มันแข็งมากนะไอตัวทากนี่มันมันจะมีฟันหรือไม่มีฟันไม่รู้นะแต่มันก็กินลำบากเหมือนกันนะถ้าถ้าต้น ถ้าดอกตุมๆนะมันต้องรอให้ดอกแก่ๆก่อนมันถึงจะอ่อนนะถ้าจะกินดอกตุมๆนี่มันกินไม่ได้นะคะเห็ดเกาลัดนี่มันแข็งมันแข็งมากนะ เอฟ ซี และเนื้อก็แน่นๆเลยอันนี้น้ำแข็งยังไม่ละลายนะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะพี่จะต้มเลยพี่รอไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่หิวข้าวค่ะทุกคน เราก็ตั้งในเตาแก๊สเลยค่ะทุกคนนี่ ตั้งเข้าไปเปิดไฟเลยนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดหน่อยพี่ก็จะเอา ไอ้เครื่องลงเลยนะ เอฟ ซี นี่ค่ะก็เสร็จสิ้นเลยแล้วก็เหลือแค่ไอ้ผักชะอมที่พี่จะใส่ จะใส่ครั้งสุดเอ่ยขั้นสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวเราให้ไอ้เดือดก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่พี่ใส่ชะอมแล้วก็ชิมนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็แกงของเราก็
Den er perfekt til at holde live i frosten varme
ไอ้ได้ที่แล้วนะคะทุกคนทีนี้พี่ก็ขาดแต่
og lugter
ผักชะอมนะคะ
den bliver reduceret længere
เอฟซี นี่เดี๋ยวพี่ก็จะเด็ดผักชะอมเลยลงเลยนะคะ
jo længere tid.
เอฟ ซี และผักชะอมพี่ก็ไม่ได้ล้างนะคะเพราะว่า ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็ได้ ใส่ไอเห็ดแล้วก็หน่อไม้เรียบร้อยนะทุกคนพี่ต้องใส่หน่อไม้ด้วยนะพี่ก็ไม่ได้พี่ลืมบอกค่ะและตอนนี้ก็จะเด็ด ผักชะอมลงเลยนะคะ เอฟ ซี พี่ไม่ได้ล้างผักชะอมนะคะอย่าดราม่ากันนะเพราะว่าถ้าล้างแล้วนี่มันจะ มันจะ กินไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นะ เพราะว่าเราไม่ได้กินสดเนาะเราเอามาใส่ ในแกงก็เดี๋ยวหุงไปหรือต้มไปก็ไอ ก็ฆ่าเชื้อไปเองนะคะ เอฟ ซี พี่คิดอย่างนั้นเนาะเพราะว่าถ้าล้างแล้วนี่โอ้โหร่วงหมดแน่ๆเลยนะ เพราะผักชะอมนี่จะอยู่ไม่ได้นานนะ เอฟ ซี นี่ค่ะพี่ก็จะเด็ดผักชะอมใส่ลงลงไปเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ ใส่ให้หมดเลยเพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวฝรั่งเหม็นค่ะทุกคน นี่ อันบางบางใบก็ต้องรูดออกนะเพราะว่ามัน มันแข็งแล้วเนาะ มันเหนียวนะ เอฟ ซี ผักชะอมอ่ะ นี่ค่ะพี่เปิดไฟซะอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าไอเห็ดของเรานี่สุกหมดแล้วนะ ทั้งเห็ดทั้งไอ หน่อไม้นะ เอฟ ซี เข้ากันหมดแล้ว เหลือแค่ใบชะอมใส่เข้าไปเพราะว่าพี่ไม่อยากจะให้ไอผักชะอมเหี่ยวเกินไปนะคะ เอฟ ซี นี่พี่ก็จะเด็ดเข้าลงไปเลยนะ เอฟ ซี ใส่ให้หมดเลยทั้งกำเลยนะ นะ ต้องใส่ทั้งกำเลยค่ะเพราะเอาไว้ก็กินไม่ได้แล้วมันจะร่วงหมดนะ เอฟ ซี มันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เอฟ ซี ที่นี่เอามาแล้วก็ต้องรีบกินพี่ซื้อมาเมื่อวานนี้นะ เอฟ ซี แต่ว่ามันอยู่ในร้านกี่วันเราก็ไม่รู้ได้นะ ทางร้านก็รับเขามาอีกทีหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ไม่รู้จะมาจากเมืองไทยนี่กี่วันเนาะผ่าน น้ำผ่านอากาศผ่านเขามาเนาะทุกคน เดี๋ยวมันจะเหลือเลยเนาะ มันไม่ใช่ว่าเด็ดมาสดๆจากสวนเหมือนเราบ้านเรานะจะได้อยู่ได้ประมาณสักสองสามวันเนาะอันนี้ไม่รู้มามากี่วันแล้วนะ เอฟ ซี นี่ค่ะพี่ก็จะใส่ให้หมดเลยกำหนึ่งเลย พอเอาไว้มันก็จะร่วงทิ้งค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ใส่เข้าไปเลยนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ทีนี้พี่ก็โอ๊ย อันนี้พี่ก็จะ คนๆให้เข้ากันนะโอ้โหสุดยอดเลย ถ้าใส่กะปินี่จะ สีสันจะไม่เหมือนใส่น้ำปลาร้านะคะ เอฟ ซี เพราะว่ากะปินี่จะแดงเนาะ กะปินี่จะออกแดงๆแล้วก็เห็ดของเราก็จะออกเป็นสีชมพูชมพูนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะหันกล้องลงไปดีกว่านะมันง่ายกว่าและทุกคนจะได้เห็น นี่ค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมสีสันน่าทานมากค่ะเพราะว่าเราเวลาเราใส่กะปินี่มันจะออกเป็นสีชมพูชมพูนะมันจะไม่ดำเหมือนเราใส่ไอ ปลาร้านะคะ เอฟ ซี ทีนี้เราก็มาชิมดูเลยค่ะพี่คิดว่าอร่อยอยู่แล้วถ้าไม่อร่อยก็เติมชูรสเอาค่ะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาเห็ดเกาลัดของเราแล้วก็ใส่ผักชะอมเนาะแกงเปอะนี่ค่ะ เห็นไหมน้ำเหนียว เหนียวพอดีเลยนะ เอฟ ซี นี่ เพราะว่าข้าวเหนียวเรามันบานไปเนาะถ้าข้าวเหนียวบานแล้วก็จะเป็นในน้ำซุปที่เหนียวอย่างนี้เลยนะ เอฟ ซี นี่โอ้โหสุดยอดค่ะ ทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ก็ชิมแล้วพี่ก็จะปิดไฟเลยนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนกับสีสันน่าทานของไอเห็ดเกาลัดนะแกงเปิดเห็ดเกาลัดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่สุดยอดมากแล้วก็สีสันนี่สวยงามมากค่ะ นี่ไม่ดำเลยนี่เห็นไหม ออกสีชมพูชมพูค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย